สวัสดีครับผมบรรกุลทิพเนตรครับ ก็ เป็นศิษย์เก่าของคณะเกษตรมช.นะเรียนมาตั้งแต่ปี 2525 แล้วแหละจบมาก็ 31 ปีนะครับสอบเข้ามาใน เกษตรศาสตร์มช.นี่ด้วยระบบโควต้าภาคเหนือ สาเหตุที่เลือกคณะเกษตรมช.ก็เป็นเพราะความชอบส่วนตัวในเรื่องสัตว์นะครับซึ่งเข้ามาเรียนแล้วก็ไม่ได้ผิดหวังครับในสิ่งที่ได้ร่ำเรียนมา ปี 1 เทอม 2ในช่วงฝึกงาน ก็ได้ไปเจอในสิ่งที่ตัวเองชอบเลยคือวัวนมก็ได้ไปเลี้ยงวัวไปรู้ว่าวิธีการทำยังไงแต่สุดท้าย มาเจอขบวนการรีดนมแล้วน้ำนมที่ได้ ก็มี คำพูดของอาจารย์ที่ควบคุมการฝึกสอนนะควบคุมการฝึกงานได้พูดว่า ถ้าเราจะจบไปเป็นบัณฑิตที่ดีเนี่ยแค่เลี้ยงวัวแล้วก็ได้น้ำนม แล้วก็เอานมไปชั่งกิโลขายเนี่ยไม่ต้องมาเรียนหรอกตรงนี้แหละที่จำฝังใจไม่ลืมมา30 กว่าปี
เนี่ยการที่เราได้เข้ามาเรียนในคณะเกษตรเนี่ยเนาะไม่ใช่ว่าเราจะเข้ามาเรียนเฉพาะการผลิตอย่างเดียว เราก็ควรจะใช้ความรู้ที่เราได้จากการเรียนในห้องเรียนเนี่ยมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพิ่มมูลค่าสินค้าต่างๆ ที่เป็นสินค้าทางด้านการเกษตร เพราะว่า สินค้าทางด้านการเกษตรเนี่ยทางเกษตรกรเนี่ยเขาก็จะขายได้ราคาต่ำเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถคิดพัฒนาหรือว่าใช้ความรู้ของเราเนี่ย พัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์เนี่ยเราก็จะทำให้เราขายได้ดีขึ้นและเป็นการช่วยเกษตรกรได้อีกด้วย
เนี่ยเราว่าที่อาจารย์พูดก็ถูกเหมือนกันนะ เราลองมาช่วยกันหาวิธีพัฒนาร้านนมของคณะเราดีไหม
ก็ดีเหมือนกันเนาะ
ก็ดีเหมือนกันนะ
เรามาช่วยกันคิดดีกว่าว่าเราจะทำยังไงดี
เนี่ยเรื่อง แพ็กเกจไงเปลี่ยนจากถุงพลาสติกไปเป็นอย่างอื่นดีไหม
ใส่ขวดดีไหม
เออใช่ใส่ขวดเห็นไหม
อืมใช่แล้วขวดแก้วกันความร้อนด้วยแล้วก็ปลอดภัยกว่าถุงพลาสติกใช่
งี้เราก็จัดโปรโมชั่นดีไหมแบบว่าซื้อ10ขวดแล้วเอาขวดเปล่ามาแลกนมขวดใหม่อะไรเงี้ย แล้วเอารสชาติอะไรบ้างล่ะ
เอาช็อกโกแลตด้วย
โกโก้ คลาสสิกคลาสสิกเลยรสหวาน
สตรอเบอรี่ดีกว่า
อืมก่อนขายเรามาคิดโลโก้ก่อนไหม
เออชื่อร้านด้วย
เออ
ชื่อร้านด้วย
อืม
มอมิวมอชอไหม
อื
มอมิวมอชอ
ม เข้ากับมหาลัยด้วย
เออของจองอยู่
เออใช่เด็ก
มันก็ง่ายๆครับก็คือเอานมมาต้มเพื่อฆ่าเชื้อแล้วก็เอาขาย ก็ได้มูลค่าที่เพิ่มขึ้น เกือบ2 เท่าตัวจากราคาน้ำนมดิบปกติ ก็ไม่นึกว่าวันหนึ่งสิ่งที่เราทำเมื่อตอนปี 1 ปี 2 จะมาเป็นอาชีพผมณปัจจุบันแล้วก็ร้านนมตอน30 กว่าปีที่แล้ว ก็เป็นมรดกตกทอดมาจนถึงทุกวันนี้ ก็อยากจะฝากถึงน้องๆ ที่เรียนมัธยมทุกคนนะครับว่า ประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับแล้วก็ พี่เองไป เดินทางดูงานมาเกือบทั่วโลกแล้วเขาบอกว่าประเทศไทยนี่แหละสมบูรณ์แบบที่สุดในภาคเกษตร ประเทศเรายังขาดคนที่มีความรู้เรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเรามีที่ดินปลูกเรามีน้ำเยอะแยะสำหรับคนที่มีใจรักภาคเกษตรแล้วก็ คงไม่ยากนะครับในการที่ จะเข้ามาศึกษาต่อในรั้วมหาลัยคณะเกษตรศาสตร์เพียงแต่ว่า จะไปด้านไหนในด้านการเติบโตนะครับก็ลองดูนะครับว่าวิถีชีวิตของวงการเกษตร การเกษตรไม่ใช่แค่จับจอบขุดดินการเกษตรมีวิวัฒนาการมีเทคโนโลยีค่อนข้างเยอะแล้วโลกสมัยใหม่ในอนาคตเนี่ย ต้องการเทคโนโลยีทางการเกษตรค่อนข้างเยอะ ซึ่งหาได้ยากนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีในมหาลัยนี่แหละ
การเกษตรถือว่าเป็นพื้นฐานเป็นรากฐานที่มีความสำคัญที่สุดของประเทศไทยเพราะประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมแต่เราพูดถึงประเทศเกษตรกรรมต้องพูดถึงเกษตรกรรมยุคใหม่เกษตรกรรมในสมัยใหม่ซึ่งจะต้องอาศัยวิทยาศาสตร์อาศัยเทคโนโลยีเข้าไปในการที่จะผลิตผลผลิตทางการเกษตรตลอดจนเรื่องของการทำธุรกิจทางการเกษตรซึ่งตรงนี้เองนะครับมหาวิทยาลัยเกือบทุกแห่งในสาขาการเกษตรนั้นเราก็มุ่งหวังว่าเราจะเป็นบุคคลหรือจะเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาบ้านเมือง
ครับสวัสดีครับก็อยากจะเรียนว่าคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ของเราก็นับว่าเป็นคณะลำดับที่ 5 ในการจัดตั้งของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ปัจจุบันเราก็มี หลักสูตรการศึกษา ซึ่ง มีทั้งปริญญาตรี ปริญญาโทปริญญาเอกครบทุกสาขานะครับจากมีจำนวน 24 หลักสูตรด้วยกันนะครับ ซึ่งในระดับปริญญาตรีนะน้องๆก็จะเลือกเรียนได้เกือบครอบคลุม สาขาทางเกษตรศาสตร์ทั้งหมดนะครับ มีตั้งแต่สาขาไล่มากอไก่นะกีฏวิทยาคือทางแมลงทางโรคพืชนะทางพืชศาสตร์ซึ่งประกอบด้วยพืชไร่พืชสวนไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับ สาขาปฐพีศาสตร์นะครับ สาขาสัตวศาสตร์ซึ่งจะประกอบด้วยสัตว์บกและก็สัตว์น้ำสาขาทางเศรษฐศาสตร์เกษตรนะครับสาขาส่งเสริมแล้วก็เผยแพร่การเกษตรนะครับ แล้วก็เรากำลังจะเปิดสาขาซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาพแวดล้อมคือทางเกษตรที่สูงเรามีนวัตกรรมใหม่ๆที่ สร้างประโยชน์ประเทศไทยเยอะแยะมากครับ ล่าสุดเราก็เป็นสถาบันซึ่งผลิตหนอนถั่งเช่าจากดักแด้ไหมได้เป็นแห่งแรกของประเทศไทยซึ่งก็ตกกิโลประมาณ100,000 ถึง 200,000 บาท เราจัดทำเครื่องคิดเครื่องที่ว่ากำจัดมอดแมลง ในข้าวในต่างๆซึ่งทำมูลค่าเสียหายประเทศไทยปีหลายแสนล้านการจัดอันดับของเรียกสถาบันจัดอันดับสถาบันมหาวิทยาลัยโลกนะ QS World Ranking คณะเกษตรศาสตร์ก็จัดอันดับที่ 50 ถึง 100 ของโลก มหาวิทยาลัยในโลกนี้มีประมาณ 30,000 แห่งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าเราไม่น้อยหน้าเป็นสถาบันระดับต้นๆของโลกนะฮะเพราะคิดว่าสาขาเกษตรเป็นสาขาซึ่งจะมีแต่ความสำคัญขึ้นนะครับ แต่ไม่ความว่าเราก็ไม่ใช่เป็นเฉพาะนักเกษตรกรนะเราสามารถอยู่ในวงการทั้งหมดนะอยู่ในวงการราชการวงการธุรกิจนะครับ ภาคเอกชนนะ แล้วก็อยู่ในวงการทั่วไป สามารถไปได้ทุกสาขาครับขอเรียนเชิญนะครับ สิ่งสำคัญอย่าลืมเกษตรมช.ไม่น้อยหน้าใครนะครับในประเทศไทยและในโลกนี้ครับขอบคุณมากครับ